มีการบอกไว้เลยนะครับว่า ให้ช่างภาพยืนตรงไหนนายแบบยืนตรงไหน โอ้ อากาศตอนนี้นี่สดชื่นมากเลยครับผมว่าน่าจะประมาณสัก 17-18 องศาครับแต่ว่าลมนี่สังเกตจากผมนี่ กระดิกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็จะมาชวนชมพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นผาชนะไดนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆบ่ายสองแล้ว ผมเลี้ยวเข้ามาแยกจากถนนเส้น 2112 แล้วเนี่ย ถามแถวนี้นะครับ ร้านที่ไปซื้อของ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าไปประมาณสัก2 โลนะ ต้องเลี้ยวซ้ายที่ป้าย ที่เขียนว่าไปบ้านสะซอมนะ ต้องไปทางนั้นไปตามป้ายนะ อย่าไปตาม Google ไป Google ไม่ถูกนะ เดี๋ยวมันจะพาไปไหนสักแห่งไม่รู้ โอเคครับ ไป เราไปลุ้นด้วยกัน 17 76.7 79.7 นี่3 กิโลแล้วอ่ะ โอเค นี่เจอป้ายแล้วครับ มันประมาณ3 กิโลเศษ โอเค เลี้ยวนี่แหละครับ จะมีป้ายนะครับ ก็ชัดเจนอยู่นะครับ ผาชนะไดพุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์สะซอมโฮมสเตย์ถูกแล้ว โอเค ไปเลยครับ 22 กิโล จะถึงแล้ว เดี๋ยวจะต้อง จะขึ้นไปนอนข้างบนนะครับ แล้วก็จะดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอะครับ
ครับผม รถครับ
ได้
ครับบริการนะครับ
ครับ
ไปเข้าผาแต้มมายังครับ
ไปมาแล้วครับ
โชว์บัตรด้วยครับ
แต่เข้าเมื่อวานนะครับ
อ๋อเข้าเมื่อวานครับไม่ได้ครับ
อ๋อ ต้องเป็นวันเดียวกันใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
70 บาทครับรวมค่ายานพาหนะครับบุคคลคนละ40
ครับผม
บาทครับ
อ๋อ
กางเต็นท์ เมื่อคืนนี้นอน Pha taem นะครับ
ใช่ครับ
เมื่อคืนนอน Pha taem โอเคไปเลย
อ๋อได้แล้วครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับ
วันนี้คนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
โอเค
ครับ
หนาวไหมครับเมื่อคืน
เมื่อคืนหนาวครับเมื่อคืนนี้
นี่ถือว่าช่วงนี้หนาวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมหนาวครับ
โอเคครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อนี่ถ้าเกิดปกติถ้าขึ้นลงก็คือตามเวลาอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
เวลาขึ้น โอเค13กิโลนะครับ13กิโลจากนี้ไป เราไปชมด้วยกันเลยครับ13กิโลเส้นทางจะเป็นอย่างไร ทางใหม่นะครับทางใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งลาดยางแต่ว่ามันเป็นทาง แค่พอสวนกันได้เพราะฉะนั้นถ้าปกติก็คือวิ่งเลนเดียว นะครับ รอบบ่ายเนี่ยสามารถขึ้นได้ จนถึงบ่าย 3:30นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะปล่อยให้รถจากข้างบนลงมา ครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางขึ้นผาชนะไดนะครับผ่านด่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะมีจุดชมวิว ให้แวะชมกันเป็นช่วงๆนะครับอย่างเช่น หินกระต่ายชมจันทร์หรือว่าเสาเฉลียงลูกพญาครุฑนะครับแล้วก็จะมีจุดอื่นๆเพราะฉะนั้น ถ้ามีเวลานะครับก็แวะชมแล้วก็เก็บภาพมานะครับอย่างเสาเฉลียงพญาครุฑเนี่ยก็ต้องเดินขึ้นมาจากตรงจุดจอดรถประมาณสัก150เมตรนะครับก็สังเกตดีๆตรงนี้เขาจะมีบอกเลยว่าช่างภาพจะต้องอยู่ตรงไหนแล้วก็ นายแบบนางแบบจะต้องอยู่ตรงไหนอย่าลืมมาเก็บภาพกันนะครับ อันนี้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ กินพื้นที่ ตั้งแต่ด้านบนนะครับ ลงมาก็จะมีผาชนะไดนะครับ แล้วก็ Pha taem อยู่ข้างล่างหลักๆ ทั้งสองที่เนี่ย ควรจะต้องมีอย่างน้อย 1 วันต่อ 1 ที่ แต่ถ้าจะให้ได้ของเด็ดๆเลยก็ Pha taem 2 วันครับ คือควรจะไปผาโสกอีก 1 วันช่วงหน้าฝนที่มีน้ำไปชมอ่างจากุซซี่บริเวณหน้าผานะครับ แล้วก็ผาชนะไดถ้าชอบ trekking ก็ควรที่จะอยู่เนี่ย2 วัน ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่สำหรับท่านที่เอาเต็นท์มาเอง ก็สามารถมากางบริเวณนี้ได้นะครับ กว้างมากแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลานหิน คือสายๆแล้วเนี่ยมันก็จะร้อนอีกอย่างนึงคือมันจะมีความไม่เรียบอยู่ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะไม่มีแสงนะครับ คือถ้าเกิดใครจะมาถ่ายดาวเนี่ยก็เหมาะมากเลยครับ สามารถที่จะไปกางได้ ความกว้างนี่ก็ต้องบอกเลยว่าประมาณสนามฟุตบอลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สะอาดสะดวกสบายนะครับ เจ้าหน้าที่ใจดี สามารถนั่งชิลได้นะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมาก ที่เห็นอยู่นู่นเป็นห้องน้ำนะครับ สะอาดครับ ครับที่ผมยืนรออยู่นี่นะครับ คือรอให้พระอาทิตย์ตกครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บริเวณเสาเฉลียงคู่ ที่ในเขตผาชนะไดนะครับ ก็ผาชนะไดก็อยู่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนี่แหละ ใครที่คิดว่ามากางเต็นท์นะครับ มาถึงสักกลางวันบ่ายๆจัดเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยทานข้าวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ รอเวลา 4:30 เขาปล่อยรถลงรอบสุดท้าย ก็ขับรถลงมาได้สัก 2-3 กิโลจะมีทางเลี้ยวซ้ายแยกไปนะครับ ก็คือแยกมาที่ เสาเฉลียงคู่นี่แหละ ขับมาสัก 2-3 โล ก็จะมาถึงนะครับ เส้นทางดีครับ บอกเลยว่าวิวนี่สุดยอดครับ อากาศวันนี้ก็ดีมากด้วย เพราะตอนนี้ประมาณผมคิดว่าน่าจะสัก 18 องศาช่วงเดือนธันวานะครับ โอ้โห วันนี้นี่ สีท้องฟ้าสวยมากเลยครับ ก็เลยอยากจะ เอาภาพให้เห็นนะครับ ด้านหลังก็คือเสาเฉลียงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ตกดิน ที่ผาชนะไดนะ อย่าแปลกใจถ้าจะมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ผาชนะไดที่มันสวยงามมากๆนะครับ แสงวันนี้ก็สวยสุดๆ ตอนนี้หน้าหนาวนะครับ ก็ใครจะมาชมช่วงหน้าหนาวก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ก็คือภาพข้างหลัง อากาศก็ดีสุดๆนะครับ สดชื่นมากเลยครับ อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้ พามาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณผาชนะไดอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่เป็นจุดที่ชมวิวแสงแรกของประเทศไทยนะครับ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเวลาประมาณ 6:17 น.ครับ อากาศดีมากๆวิวทิวทัศน์ก็สวยมากๆครับแล้วก็วันนี้โชคดีที่ไม่มีหมอกบังนะครับมีเมฆเล็กน้อยแต่ว่ายังไงก็สวยมากๆครับ เอาบรรยากาศเย็นๆเอาวิวทิวทัศน์สวยๆมาฝากกันนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณผาชนะไดนะครับอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็เท่าที่มาเที่ยวแล้วก็ไปตามจุดต่างๆก็ต้องบอกว่าสำหรับที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แห่งหนึ่งของอุบลราชธานีเลยก็ว่าได้ถ้ามาแล้วก็ต้อง เดินทางมาที่ผาชนะไดนะครับ ก็ วิธีการขึ้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ถนนหนทางก็ถือว่าตอนนี้ทำดีเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าทางอาจจะแคบหน่อยแต่ทางใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยทางก็เลยถูกเซตให้เป็น one way ครับก็จะมีเวลาขึ้นแล้วก็เวลาลง แต่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยแล้วมีเวลาเนี่ยก็แนะนำให้มาค้างแรมที่นี่นะครับสักคืนหนึ่ง ขึ้นมาช่วงบ่ายๆครับแล้วก็ ช่วงเย็นเนี่ยไปชมพระอาทิตย์ตกที่บริเวณเสาเฉลียงคู่ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ที่สามารถจะชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆแสงบริเวณนั้นก็สวยมากๆแล้วก็ทัศนียภาพเนี่ยก็คือ เกินความคาดหมายบอกได้เลยนะครับว่าเกินความคาดหมายและยิ่งถ้าเกิดมาช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยในตอนเช้าถึงค่อยมาชมพระอาทิตย์ ขึ้นนะครับที่บริเวณผาชนะไดแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยจริงๆที่นี่ก็คือแสงแรกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ในบริเวณนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่อากาศจะดีมากๆเลยนะครับ ก็สามารถมาได้ทั้งครอบครัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวีลแชร์นี่ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อยเพราะว่าจะต้องเดิน ลานที่เป็นลานหินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ